สวัสดีครับ เจอกันในป่ายางเหมือนเดิมครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ พ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ ผู้เก่าผู้เดิมพี่น้อง สาวนิดปารถค่ะ อิสานพาลุยลุยทุกหมายนะจ๊ะ พาพี่พาน้องเลาะป่ายางคือเก่าค่ะ หาเลาะเบิ่งเห็ดปวกเนาะค่ะ ช่วงนี้เห็ดป่าก็ยังบ่ทันได้ออกเด้อค่ะ ยังบ่มีเนาะ ก็รอประมาณสักอาทิตย์หนึ่งค่ะ หลังจากฝนตกไป 3 มื้อ มื้อนี้ก็หยุดละค่ะ ก็ลุ้นกันเนาะ เห็ดป่าเห็ดหยังสิออกค่ะพี่น้อง ถ้าได้ข่าวว่าออกก็สิพาพี่พาน้องไปเลาะป่าคือเก่าเนาะจ้ะ ตอนนี้มาเบิ่งเห็ดปวกกันค่ะ ออกมากับพ้อสองจุ่มจ้ะ สองจุ่มแรกแหกหมาน ทำนี่สวยๆค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นหมู่เพิ่นเลยจ้ะ 3 จีค่ะ บ่เป็นหมู่ใหญ่ค่ะเห็ด พ้อบองละสองสามดอกจ้ะ นี่ดอกนี้
โอ้ยเนาะ
โอ้ย เจ้านายนำมาค่ะพี่น้อง ห้ามเหยียบเห็ดแม่นะ โอเค <laughs> พ้อเห็ดหมู่ใหญ่เจ้านายก็มาพร้อม ถุงเงิน โอ้ยเนาะ มันสิเหยียบเห็ดแม่แม่ อยู่นี่ละ อยู่นี่ละ
ไอ้ถุงเงิน เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวโดน
เห็ดหมู่ใหญ่ ค่ะ เอ้ย
หมากับพ่อหมา
<laughs> หมาก็อยากเก็บนำค่ะ
หมาอยากเก็บเห็ด
น้องถุงเงินจ้ะ มาอยู่บ้านเนาะค่ะ ตามมาค่ะมื้อนี้
น่ะ มาแล้ว
โอ้ย ทางไหน
อ่ะ ยิ้มกันนะ
ไปหาเห็ดปวกไปหาเห็ดปวกไป
ถุงเงิน ยิ้มใส่กล้องจังหวะกันนะ เอา
ไปหาเห็ดปวกให้แม่ ให้แม่ไปเก็บ ไปเลย นี่เลยค่ะ
นั่น นั่น มันมาเก็บเห็ดหรือมันมายอง
มากวนเลยนี่ อีกหมู่จ้ะ โอ้ย สิเหยียบเห็ดแหม อุ้ย นั่น
หัวลุกหัวร้อน
เพิ่นเปื่อยค่ะ ถืกฝน ถ้าจุ่มๆ จังสิไคอยู่ สิยังอยู่ นี่ค่ะ เห็นไหม ฝนก็หยุดไปละค่ะ เริ่มมีแสงสว่างของดวงอาทิตย์ <laughs> เป็นสัญญาณที่ดีค่ะพี่น้อง เห็ดป่าบ่น่าสิดนเนาะ อาจสิออกให้เฮาได้เก็บค่ะ อันนี้ก็เก็บเห็ดปวกป่ายางไปก่อนจ้ะ พลางๆ ก่อน อันนี้เปลือย บานนะคะ ได้น้ำฝนค่ะ พากันใหญ่ไวแฮง หมู่บ้านยังอยู่ในขี้ดินอยู่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็มาพร้อมกับความบานสะพรั่ง เนี่ย นำกันไปเรื่อยๆ เด้อค่ะมื้อนี้ ส่ำนี้เนาะ พอดีแฮงค่ะ กำลังตูมใบตองเลยเนาะ งามแฮงค่ะ หุ่น
จับแฮง
เบาๆ เบา
<laughs> หัวหลุด
<laughs> หัวหลุดหัวหลอน หากเพิ่นบ่ยาวค่ะ บ่มีเสียมหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้บ่ได้เข้าไปหาอยู่ตลาดเลยจ้ะ ก็เลยใส่เป็นใส่มีดค่ะ อาจสิเครื่องๆ แหน่เล็กน้อย แต่เฮาก็ใส่มีดทุกปีนั่นแหละเนาะ นี่ นี่เบิ่งนี่ แต่รุ่นนี้เขาเนาะ ขึ้นมาใหม่ๆ เลยอะ จุ่มใหญ่ๆ เห็ดปวกนี่ต้องไปอุตำเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็มักแกง แต่ว่าผัดใส่น้ำมันหอยค่ะ ว่าผัดกะเพราเห็ดปวกก็แซ่บคือกันจ้ะ เมนูนิยมก็คือตำเนาะค่ะ โอ้ ดอกจะได้มันใหญ่ดี อันนี้ดอกใหญ่ค่ะนี่ ปวกจิกหรือปวกดำค่ะ แล้วแต่พื้นที่เอิ้นเนาะจ้ะ ทางภาคใต้เพิ่นก็เอิ้นเห็ดจูน จูนหมูบ่ เอฟซีเพิ่นก็ทักมาบอกสาวนิดอยู่ ภาคใต้เอิ้นเห็ดจูนหมูเด้อสาวนิดว่าซั่น นี่ค่ะ ปวกจิกค่ะ แต่ว่าอยากห่างๆ จักหน่อย หักเอาเลย บ่ได้หัก โอ้ ดอกสวยๆค่ะ นี่ อุ้ย กำลังเป็นหนามเลยค่ะ บางคนเพิ่นก็ว่ากำลังเป็นหัวกระสุนสาวนิดว่าซั่น <laughs> ก็คืออยู่ได้ล่ะเนาะ หัวกระสุนพะนะ นี่ นี่ค่ะ อุ้ย งามๆเลยค่ะพี่น้อง ทันได้หมดเด้อจ้ะ ต้องเปิดก่อนค่ะ กะซั้นเฮาสิบ่เห็นเพิ่น มันกำลังโผล่ รุ่นพิมพ์นิยมเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ งัดเห็ดปวกนำสาวนิดจ้ะ ดอกน้อยดอกใหญ่ผสมค่ะ เข้ากันค่ะ นี่เพิ่นติดฮาก โอ้ย น้อยคักเนาะ โอ้ย เอายากค่ะนี่ จั่งใดอะ เอาบ่ได้เด้อ ตัดเอาเลยค่ะ ติดฮากไม้ เอาสักไอ้เนาะค่ะ นี่ หัวเพิ่นน้อยแฮง ถ้าช่วงแล้งเนาะ ขาสิพ้นขี้ดินค่ะ สิยาวขึ้นมาจักหน่อย สิเอาง่าย ดินก็เหนียวคัก สีงามเลยค่ะ
จุ่มใหญ่
ๆ จุ่มใหญ่ๆ แซ่บหวานค่ะ ปวก หลายคนก็สิฮู้รสชาติอยู่แล้วเนาะ มันมีรสชาติหวานค่ะ เฮ็ดหยังก็แซ่บ แม่นเห็ดปวกนี่แหละจ้ะ ทันได้หมดเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเอาอีกจ้ะ ดอกน้อย เอาบ่ได้ มันถืกหอยทากกินค่ะ หอยทากเลียไปครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะ ดอกนี้แม่ สูงยาวเขาดีจ้ะ เริ่มบานแล้ว ดอกน้อยค่ะ นี่น้อยค่ะ เห็ดเฮาค่ะ เริ่มต้นเด้อค่ะมื้อนี้ ไปดูนำกันเรื่อยๆ จ้ะ ดอกฝั่งหนึ่งใหญ่ฝั่งหนึ่งน้อยอะ จูม จูมขึ้นงามๆ ค่ะนี่ จำนี้แหละเอาง่ายจ้ะ มีขาให้ดึงเนาะ เก็กเด้อค่ะพี่น้อง สามสี่ดอกค่ะ สองดอก หมู่บ่ค่อยใหญ่ค่ะ แต่ว่าเกิดห่างๆ กัน แต่ว่าดอกงามจ้ะ ถืกหอยทากกินไปครึ่งแล้วค่ะ กำลังอยู่เหนือตองค่ะ
กำลังพ่น
กำลังพ่นตองเนาะ หอยทากก็ลักกินไปเลย สดๆ ด้วยค่ะ สวย ว่าแต่สิบ่ออกแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ฝนถืกเพิ่น มื้อนี้เพิ่นบาน บานหลายแล้วก็เปื่อยจ้ะ ตอนนี้ว่าแต่สิหมดแล้วเนาะ มาหามื้อนี้ก็ยังเห็นปลาจีอยู่ค่ะ กำลังแทงขึ้น นี่นะ เสียงเกาะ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  หักเอา หักเอา ดอกบ่ค่อยสมบูรณ์จ้ะ ดอกน้อย พ้ออีกหมู่แล้วค่ะ หมู่น้อยๆ ปวกดำ แล้วก็ปวกจิกเด้อจ้ะ พ้ออีกหมู่หนึ่งเลยค่ะ ดอกใหญ่ๆ เลย โอ้ ดึงขึ้นก็ได้อยู่ อุ้ย หัวดำปื้อๆ เลยจ้ะ นี่ งามเลยค่ะเนาะ ดำปื้อๆ เลยจ้ะ
เจ้าจุ่มให้
สามจุ่ม ดอกกระดำดำว่ะ
เบิ่งจนบ่เห็นเนาะ
ดำจนเดี๋ยวบ่เห็นเพิ่น นี่ สีเดียวกับสีดินค่ะ กับสีตอง โอ้โห <laughs> นี่ ถอนเลยค่ะ สีเห็ดไหม ดำปื้อปื้อค่ะ ต้องเพ่งเล็งสายตาอย่างคักเลย บานใหม่ๆจ้ะ พอดีฝนบ่ตกเนาะ ตกแต่ช่วงแลงมื้อวานค่ะ อันนี้บ่ตก เห็ดก็สิงามจักหน่อย นี่ดอกเห็ดเลย
ใหญ่ดีแล้ว
บิ๊ก ใส่บิ๊ก ใส่ใหญ่ สี่ดอก ดอกพึ่งๆจ้ะ ถูกแมงกัดแน่ล่ะ ดอกเห็ดไหม ขายาวๆเลยค่ะ นะ อันนี้หมดเด้อเนาะ แม่นหมดเลยค่ะนี่เต้านี่ บานกับบานงามงามค่ะ เดี๋ยวสนิทสิดึงเอาเลยเด้อจ้ะ น่ะ ขาแม่
นั่นด้วย
มาลุ้นกันค่ะ
แม่นบ่
แม่นบ่ เอ้า ใส่
ใช่ล่ะ นั่นเลย
อุ้ย มาเหลือ <laughs> ต้องสวดๆจ้ะ จักดอก สาธุ อย่างนั้นค่ะ
ถอน
ถอนค่ะ ถอน จังสี่มันต้องถอน โอ้ บ่ หายเบิดบ่เบิดเลย ต้องงัดค่ะ สูงยาวขาวอันละ เริ่มกำลังเบิกบาน
บ่แม่นละแกนนะ
บ่ทันได้เฒ่า
บ่แม่นละแกนเด้อพี่น้อง
บ่ แขนนะ โอ้ย ตองเพิ่นหนานะคะ ดันกับใบตอง ตองแห้งหนาเพิ่นแห้งสูงจ้ะ มันจะบืนหาแสงเนาะ นี่ คุณพ่อก็สิพ้อเพิ่นเป็นหมู่สิล่ะค่ะ โอ้ย หนอนตาหยาง แมง ค่ะ โอ้ สูงกว่านี้ค่ะนี่ โอ้ นะ ดำเนาะ สีเดียวกันกับตองค่ะ ตอนนี้เราบ่ค่อยเห็น สวยงาม เอ้ย มันค่ะ เห็ด เอาหมดเลยจ้ะ ออกสีแดง ตาค่ะ นี่แต่ดอกงามๆ ค่ะ มาป่านี่ ดอกเดียว ใหญ่ๆ ค่ะ จี อู้ หางใหญ่
ดินทรายเนาะ
ดินทรายหากทางยาวค่ะ
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือผลงานของ
พอสมควรเนาะ
ได้หลายกว่าซุมื้อเนาะมื้อนี้เนาะ ว่าเห็ดเพิ่นบ่ถืกฝนค่ะ สามารถเอาได้เกือบทุกดอกเนาะจ้ะ จะได้กะขอบคุณค่ะพี่น้อง ทุกๆกำลังใจค่ะ ที่มีให้อีสานพาลุยลุยทุกหมายเด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ที่มีให้สาวนิดบาลดนะคะ จะได้กะฝากติดตามค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ต่อไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวนิดก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนละเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สิไปพาไปหาหยังเนาะ หาเห็ดป่าหรือว่าหาเห็ดปวกจั่งใดก็รอติดตามรับชมไปนำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวนิดก็สิลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ